สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ วันนี้นะคะ มาอีกแล้ว จะได้วิ่งอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วนะคะ เชื่อมกันยังบ่ทันสิแล้วซ้ำ โอ้ย ปูนแห้งหรือยังวะ ปูนแห้งหรือยัง ปูนก็ยังไม่แห้งนะพี่น้อง โอ้ย ความเสียหายกำลังจะเกิดขึ้นนะ ยากแต่น้ำฝนเนาะ ค่ะ
นี่นะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่
ขอบพระคุณ 1,559 ท่านนะคะ ที่เข้ามากดให้กำลังใจเนาะ
นี่ครับ ฝนตกมาเลยนะครับ
ตกอีกแล้วพี่เอาไว้ ปูนมันแห้งอยู่
ปูนก็ยังไม่แห้งนะครับ ไปเอามาใส่อีกเส้นหนึ่งอยู่หั่นปะ ไปเอาอยู่หั่นนะ เหล็ก นี่นะครับ ฝนกำลังจะตกมาแล้วนะครับ เนี่ย เก็บปลั๊กไฟก่อนนะครับ โอ้ เก็บเลย เก็บของนะครับ เดี๋ยวมานะ เก็บแต่ละเม็ดนะ เก็บของ เก็บของนะครับ ฝนตกเลยนะครับ โอ้ โห เหนียวเข้ามาอยู่นู่นซุ่นนี่ มาติดเลย ขี่รถไปเอาแผ่นหลังคาอยู่พุ่นไปมาปิดไว้ปะ ไปเอาแผ่นอยู่พู้น แผ่นหลังคามาปิด นี่นะครับ ฝนตกมาเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ไปหาแผ่นมาปิดนะครับ บ่พอจะได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย เก็บของ เก็บของนะครับ นี่ครับ รถไฟมาอีกนะครับ นี่ กรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับ รถไฟนะครับ ตรงนี้แห้งหรือยังนะครับ
แก่แล้วป่ะ
นี่ครับ ฝนก็ตกนะครับ ปูนกำลังจะเซ็ตตัวนะครับ ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมาปิดนะครับ ตรงนี้เทใหม่นะครับ เทใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ทำงานหน้าฝนก็ลำบากนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้ก็แห้งแล้วนะครับนี่ ช่างชุนกับช่างเสือไปเอาแผ่นมาปิดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นรอยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวปั่นทีหลังนะครับ
มันก็เป็นคือกันนี่บ่
นี่ครับ เอาแผ่นหลังคามาปิดนะครับ ครับ ช่างซูนกับช่างเสือนะครับ เอาแผ่นมาปิดแล้วนะครับ
ฝนสิมา ฝนสิมา สิเข้ามุงหลังคาบ่
คือแมวมาท่านี่บ่ซุน ฮะ นี่นะครับ หาแผ่นหลังคามาปิดนะครับ เป็นรอยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ปั่นทีหลังนะครับ ได้นะครับ ลองไปเอาเหล็กนะครับ ไปเอาเหล็กยาวมาไป อุปสรรคขัดขวางเพราะเธอไม่ยอมทำอะไรเป้า ช่างซูนเอามาแล้วนะครับ พี่มาโฉดกลางอีกเสือ
เพิ่งจะเทปูนไปนะฮะ ฝนมันจะตกมาพี่น้องเอ้ย
มาแดกเสียลายนี่
ฝนตก เทปูนเสร็จแล้วฝนมันก็ตกมา ต้องเอาอะไรมาบังไว้ก่อน
ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องช่างตั้มกกอกด้วยนะครับ
แก้ไขปัญ